พาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศของหุบเขาในสายหมอก ที่มลฑลยูนนานประเทศจีนครับ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติปาลาเก๋อจง บรรยากาศในคลิปนี้เป็นภูเขาหุบเขาที่สลับซับซ้อนและสูงชัน มีทางเดินที่สร้างลัดเลาะไปตามหุบเขาและหน้าผาที่สูงชันเหล่านั้น แต่ไฮไลท์ของคลิปนี้เป็นบรรยากาศที่มืดครึ้ม ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกที่หนาทึบ คลิปนี้มีความยาวประมาณ 11 นาที ท่านผู้ชมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่หนาวเย็น อุณหภูมิติดลบ บางที่ก็มีเมฆฝนและหิมะโปรยปลายลงมา ทางเดินที่ลัดเลาะไปตามหน้าผาที่สูงชันเหล่านี้มีความยาวประมาณ 2 กิโลเมตรกว่านะครับ ภูเขาบางที่ก็มีแต่หินผาที่ดูดำทะมึนนะครับ มองไปด้านล่างก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกที่หนาทึบ ด้านหนึ่งของทางเดินก็เป็นหินผานะครับ อีกด้านหนึ่งของทางเดินก็เป็นหุบผาที่ ลึกและก็หายไปในกลีบเมฆหรือว่าเมฆหมอกนั้นนะครับ ตรงริมทางก็จะมีที่พักเป็นตั่งนั่ง ให้ได้พักเป็นช่วงๆไปนะครับ ผมว่าภาพทิวทัศน์ที่เห็นในตอนนี้เหมือนภาพเขียนในจินตนาการของจิตรกรจีนในสมัยโบราณจริงๆนะครับ ถ้าสังเกตดูให้ดีตรงลูกศรชี้ก็เป็น จุดที่ทางเดินพาดผ่าน ด้านบนและด้านล่างของทางเดินก็เป็นหุบผาที่สูงชันนะครับ ระหว่างหุบเขาสองลูกเขาก็จะสร้างสายสลิงนะครับ เพื่อให้คนที่ชอบการผจญภัยหรือว่าชอบผาดโผนได้นั่งหรือว่าห้อยโหนไปยังอีกฝั่งหนึ่งของภูเขานะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างความหวาดเสียวให้กับคนที่ชอบผจญภัยหรือว่าชอบความท้าทายจริงๆนะครับ อยู่บ้านเราก็เห็นลูกเห็บกับฝนตกมาด้วยกันนะครับ มาที่มลฑลยูนนานก็เห็นหิมะที่เป็นละอองใหญ่มากนะตกลงมาพร้อมกับเม็ดฝนนะครับ ฝนก็เป็นละอองเล็กๆนะครับก็ไม่ได้เป็น ฝนที่ตกห่าใหญ่นะครับ แต่ว่าหิมะนั้นตกลงมาอย่างพรั่งพรูนะครับ พอตกลงมากองที่พื้นดินก็จะกลายเป็นหิมะที่เหมือนน้ำแข็งนะครับเคลือบเต็มพื้นเต็มไปหมดนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงาม ในคลิปนี้ก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศทั้ง3อย่างนะครับ คือเป็นป่าที่เขียวขจีและมีหิมะโปรยปลายลงมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่แปลกและสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็บอกมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่ กินพืชแล้วก็กินเนื้อนะครับ ชอบความแปลกใหม่และท้าทายนะครับ คนไทยอยู่เมืองไทยก็อยากเห็นหิมะอยากเห็นน้ำแข็งนะครับ คนจีนอยู่ที่เมืองจีนก็เห็นจนชินแล้วนะครับ เขาก็อยากเห็นสภาพวัดวาอารามและบรรยากาศของไทยเรานะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกของแต่ละคนนะครับ ภาพที่เห็นในตอนนี้ก็แปลกสำหรับผมนะครับ เพราะว่า ไปเห็นหิมะหลายๆประเทศแต่ละที่ก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็เหมือนพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นนะก็ขึ้นและตกเหมือนกันทั่วโลก แต่สถานที่ที่แตกต่างกันไปก็สวยงามไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะครับ เมืองยูนานที่เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติปาลาเก๋อจงแห่งนี้เป็นถิ่นที่อยู่ของชนเผ่าทิเบตนะก็เป็นถิ่นที่อยู่บนภูเขาสูงชันและสลับซับซ้อนนะถ้าอยู่บ้านเราก็เหมือนกับเป็นชนเผ่าที่อยู่ตามป่าตามดอยนะครับแต่ว่าประเทศจีนเขาสร้างความเจริญมาถึงที่นี่นะครับสังเกตดูตลอดเส้นทางก็จะมีไฟฟ้านะน่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะเพราะว่ามองไม่เห็นสายไฟเลยนะครับแล้วก็มีกล้องวงจรปิดทุกจุดนะครับตลอดเส้นทางนะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะก็จะเห็นว่าเขาสามารถที่จะสร้างทางเดินลัดเลาะไปตามหน้าผาได้อย่างสวยงามแล้วก็สร้างความปลอดภัยได้นะก็ไม่น่าแปลกใจนะว่าประเทศนี้เขาทำอะไร เขาสามารถสร้างความท้าทายให้กับคนทั้งโลกได้นะครับถ้าเป็นประเทศไทยของเราก็คงจะคัดค้านกันหาว่าทำลายธรรมชาติหรือระบบนิเวศนะครับแต่ที่นี่เขาสร้างได้แล้วก็นำความเจริญมาสู่ท้องถิ่นต่างๆที่เขาพัฒนาการท่องเที่ยวไปถึงที่ไหนความเจริญก็จะไปถึงที่นั่นนะครับก็ทำให้การเป็นอยู่ของชาวทิเบตที่อยู่ที่เมืองนี้หมู่บ้านนี้ได้รับความเจริญ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ